ไปไหนแล้ว ไปเจอมันแล้ว ไม่ใช่มันกระเด้งขึ้นมาแล้วแต่ไม่เจออ่ะอยู่ไหนไม่
ใต้ตู้ป่ะป๊า อ๋อโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อ่ะตามพี่ไปเลย สวัสดีทุกคนค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนน้องพริม
ตอนนี้อยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ
ฮาร์เบอร์พัทยามีใครบ้างน้องพริมน้องดาวน้องน้ำปิงต้นน้ำแล้วก็น้องถูกใจด้วยสวัสดีค่ะคุณนกเล็กด้วยคุณยายสวัสดีคุณยายด้วยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลุย Laser Battle กันนะคะจะไปท้าแข่งน้องถูกใจกับคุณยายด้วย เดี๋ยวนะแม่วิ่งตามพริมไม่ทันพริมไปนู่นแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้พวกเราอยู่ที่ฮาร์เบอร์พัทยา กำลังจะไปเล่นเลเซอร์กันค่ะ Laser Battle มาทันค่ะมาทันมาทันเพิ่งไลฟ์ไปไม่ได้ไม่ถึงหนึ่งหนึ่งนาทีได้ค่ะ เดี๋ยวเดินก่อนนะคะ Laser Battle นี่เคยมาเล่นไปรอบแล้วนะคะติดใจมาอีกคราวนี้มีเพื่อนเล่นเยอะเลยค่ะ นี่ อ่าเดี๋ยวเขากำลังแบ่งทีมกันค่ะแบ่งทีม
เลยลูกกับลูกสาวไหมไหมกล้าไหม
อ่ะ
กล้าไหมกล้าไหม
อ๋อนี่สาวๆเหรอเขาจะแบ่งทีมสาวๆอ่ะแล้วทีมชายมีแค่นี้เหรอ
สาวทีมชายไหม สองคน
สองสี่เนี่ยไม่แฟร์
ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่แฟร์กาแฟเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณยายอยู่ทีมนี้เอาไหมคุณยายคุณยายเล่นเก่งหรือจะเอาแม่
เอาแคมู
แคมูล แคมูลไม่ไหวแคมูลได้ที่โหลแถมยังชอบแอบอยู่หลังเสา
เหนื่อยอย่างเดียวครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะหนูอยู่คนละทีมอ๋อ
แต่ หนูก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน
อ๋อหนูเล่นไม่เก่งเหมือนกันน้องพิมพ์เล่นเก่งนะคราวที่แล้วได้ที่หนึ่ง
สองก็ได้
ถ่ายรูปน้องพิมพ์ถ่ายรูปใครคะ
อ่า
ถ่ายรูปใคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปเลยมาถ่ายรูปเลยลูกมา
เอามาถ่ายรูปมารวมกันรวมกัน
นั่งลง
อ่า เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่ขยับให้ลูก ตอนนี้เรากำลังนั่งรอเข้ารอรอบเข้า Laser Battle กันนะคะน้องดาวมาด้วยนี่ไงน้องดาวน้องต้นน้ำน้อง น้องสิงโตอ่านึกชื่ออยู่ เดี๋ยวเราจะเล่น Laser Battle กันนะคะ ที่นี่ Laser Battle นี่ป้ายคะแนน Laser Battle อยู่ในนี้ค่ะ ที่ยิงปืนยิงปืนอ่ะยิงปืนให้โดนเสื้อค่ะให้โดนแล้วก็จะได้คะแนน อยู่ที่ฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์พัทยาค่ะ อืม ทันค่ะ ยังไลฟ์อยู่เลย โอเค น่าจะสนุก ใช่ เย้ เด็กๆถ่ายรูปรวมกัน โอเค ค่าเข้าเท่าไหร่ ค่าเข้ากี่บาท อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่าเข้ากี่บาท ค่าเข้ากี่บาทคะ ค่าเข้ากี่บาท ก็จะมีราคาอยู่เนาะ ค่าเข้า นี่ไง อ่ะ มาดู นี่นะคะ ค่าเข้า มันจะมีวันนี้เสาร์อาทิตย์ มันมี Junior กับ Tron Course แตกต่างกันยังไง น่าจะสักสามร้อยห้าสิบไหม เกมหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นวันอะไรอย่างนี้ มันมีหลายราคา ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าใครมาเที่ยวที่ฮาร์เบอร์แลนด์แล้วซื้อบัตร ซื้อบัตรสโน สโนแลนด์น่ะ ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่จะแถมอันนี้รอบหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยว วุ่นวายกันเล็กน้อยงงค่ะ น้องถูกใจ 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 วิ่งเล่นกับพี่พิมพ์ใหญ่เลย ไปนู่นแล้ว น้อง น้องพิมพ์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้ามวิ่งออกนอกบริเวณนะคะ วุ่นวายมาก สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ อะไรลูก อะไร สวัสดีครับ อ๋อ คนนี้เหรอ โตขึ้นเยอะมากเลยเนาะ โต โตขึ้น โตขึ้น อ่า ป๊าป๊าคะ เรารออะไรกันคะ รอรอบใช่ไหม
แบ่งทีม
อ๋อ แบ่งทีม
ทีมหญิงทีมชาย
อ๋อ แล้ว
ผู้ชายลงผู้หญิง
ไม่ผู้ชายตกลงมีเสี่ยกวงมาอีกคนนึง
ฮะ
น้องอะไรนะ น้องเสี่ยกวงชื่ออะไร ชื่ออะไร กีตาร์ค่ะ กีตาร์
ผู้ชายสามผู้หญิง
อ๋อ นี่ไงน้องกีตาร์นี่
ผู้หญิงสี่ใช่ไหม
ใช่
สูสีสูสี
น้องถูกใจก็เล่นได้นี่
อ๋อผู้ชายสี่โอเค
อ๋อมีอีกคนนึงอ่ะเท่ากันเลย เท่ากัน โอเค ถูกใจสู้ๆนะคะ ยิง ยิงไหวไหมลูก ไหวไหมคะ <laughs> ถูกใจตัวเล็กสุดเลยอะลูก อืม สนุกค่ะ ได้ หนูสนุกไหม มีคนถามว่าสนุกไหมคะ น้องดาวสนุกไหมคะ
ไม่ได้อย่าไปขยม
<laughs>
นั่งอยู่เห็นไหมเห็นไหมลูก
อ้า ป๊าป๊า อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห โอ้โห เต้น เราเต้นมันมาก นี่น้องพิมพ์ยังมาเล็งรอดูล่ะ เราต้องรอรอบก่อน เราต้องรอรอบก่อนนะคะ มันจะไปเล่นเป็นรอบๆค่ะ เสียงดัง <laughs> ที่นี่มันเสียงดังนะแม่ก็เลยต้องพูดเสียงดัง เสียงดังไปเหรอคะ อะไรนะคะ ที่นี่สนุกมากเลยเนาะ เออเล่นแล้ว ใช่ โอเค อยากเห็นแคมูล เขาอยากเห็นแคมูล อ่ะ ป๊าป๊าถ่ายหน่อย
อ๋อไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่คนนี้เล่นด้วยอีกคนนึงสี่พอดี
อ๋อ มีพี่ด้วย อุ้ยมีผู้ใหญ่ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ต้านี่ที่ของเสียกวาง
เด็กจิ๋วทำอะไรอยู่เด็กจิ๋ว
อุ้ยมันอร่อยนะดูเลย
นี่ทักเพื่อนๆหน่อยค่ะน้องดาว มีคนถามว่าเพิ่งไปโรงเรียนมาคะ
ฮะ
เพิ่งเพิ่งกลับจากโรงเรียนเหรอคะ
เปล่าค่ะ
สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ต้องการถ่าย
ถ่ายละครถ่ายละ
ถ่ายละครเหรอคะ
รูปนะครับด้านในได้เลยนะครับผม
เขามาถ่ายละครช่อง Lovely Kids
สำหรับลูกค้าท่าน ใดที่ต้องการถ่ายรูป บุตรหลานนะครับเชิญด้านในได้เลยนะครับ
Lovely Kids Thailand เขาถ่ายละครเขาก็เลยมี prop เป็นชุดนักเรียน มีแบบชุดเจ้าหญิงอะไรมาด้วยนะ เมื่อกี้เห็นแต่งเอลซ่าอันนา
เหรอ
อะไรลาบันเซลกันเพียบเลย
ผู้ปกครองสามารถถ่ายรูปเด็กด้านในได้นะครับ
อย่าอย่าลืมไปติดตามช่องน้องดาว
แคมูลสวยค่ะแคมูลสวย
แปลว่าเราเล่นอะไร นี่ดูคนนี้แกะกรอบเป็นลิงเลย
<laughs> เด็กจิ๋วหายไปไหนแล้วคะอ้าว
นี่ลามันเซล
เด็กจิ๋วจะหมดแรงเด็กจิ๋ว
หยุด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 
เมื่อไหร่จะเล่นคะแคมูล
รอรอบรอรอบก่อนค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับรอรอบก่อน
ต้องเข้าคิว
ป๊าป๊าถ่ายไม่ได้เล่นครับ เฮ้ยแคมูลหน้าเหี่ยว
แก่แล้วอ่ะ
กระเป๋าแคมูลสวยรีวิวกระเป๋าหน่อยค่ะ
แม่ไม่
เป็นพรีเซนเตอร์กระเป๋าซื้อเองนะคะ แล้วไงต่อคะ
แคมูลผอมลง
ไม่อะค่ะ ไม่ผอมลง
หนาวไหม
จับจับ
ไม่หนาวครับร้อนร้อน
ข้างในมันอยู่ในห้างมันก็ติดแอร์ไงแต่ข้างนอกร้อน
จับลิงได้แล้วตัวหนึ่ง
หนาวไหมครับหนาวไหมครับ
ไม่หนาวค่ะแต่จับลิงได้แล้วตัวหนึ่ง
ไม่หนาว
เมื่อจะได้ไปเล่น
เล่นเกมมันดีกว่ามาเล่นเกมชวนเพื่อนหน่อยกันเด็กจิ๋วเล่นเกมอะไรนะ
อ๋อนี่เล่นไม่ต่อดีกว่า
นะมา
หนูได้แล้ว
นี่ไอ้สีส้มเนี่ยเอาเป็นอะไรก็ได้นะ
หนูได้แล้ว
แล้ว
ขอเริ่มก่อนหนูขอเริ่มก่อน หนูเริ่มก่อน
อ่ะ อ่ะให้พี่เริ่มก่อนนะเป็นอะไรคะ
ที่ตัดเล็บ
พี่ตัดเล็บไหนคะ
เนี่ยคือมันทำอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดตรงเนี้ยมันออกมาก็ทำเป็นเงี้ย
อ๋อได้
เป็นสีส้มนะ
เด็กจิ๋วเป็นอะไรคะอันนี้
พวกค่ะ
หมวกเออเท่เท่น้องดาวเป็นอะไรดีคะ
แต่ถึงบ้านเหมือนเดิม
ผ้าปิดปาก
เล่นอะไรเล่นแค่นี้เหรอ
เอาเป็นอะไรคะ ต้มหูไหน
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
นี่อะไรคะโจรสลัด
ถ้าเป็นตาของโจรสลัด
<laughs> สลัดผักไหมคะ
อ่ะน้องทูจาเป็นอะไรดี
สลัดผักอร่อย
ต้มหูโอ้ยเก๋มากเก๋มาก
อ่ะน้องทูจาเป็นอะไรดี
เป็นอะไรดีคะ
เป็นกำไร
ขาดทุนขาดทุนอันนี้เป็นอะไรคะ
อ่ะ
หลัง
ที่เกาหลัง
อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือ
อ๋ออ่ะ
เป็นที่ฟังเพลง
หูฟังหูฟัง
ที่ดัดฟัน
ที่ดัดฟัน
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะอ่ะน้องพิมมาถ่ายรูปกับพี่หน่อย
ได้ค่ะ
เอาสายไว้ยังให้ถ่าย
อีกนานไหมไม่รู้เหมือนกันครับ อีกนานไหมคะมูล
เป็นน่าจะครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเพราะว่ามันรอบหนึ่งมันก็ตั้งสิบห้านาทีกว่าจะ set up อะไรอีกก็มียี่สิบกว่านาทีครึ่งชั่วโมง เป็นครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
ตอนนี้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ
คนเยอะ
อ๋อเดี๋ยวตอนยิงปืนเนี่ยไปดูในคลิปแล้วกันนะ
เพราะว่ามือถือมันไลฟ์มือถือพอเข้าไปข้างในมันมืดถ่ายไม่ได้ต้องใช้กล้องใหญ่ป๊าป๊าถ่ายค่ะมือถือมันจะไม่เห็นอะไร
มันมืดมันมืด น้องดาวนี่น้องดาวเพื่อนๆตามหา
นี่ของน้องพิมพ์อยู่นี่ลูก
นี่ อันนี้สมมติว่าเป็นไมโครโฟน อ่ะทุกคนเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนมีไมโครโฟนอันเดียว
นี่คุณครูคุณครูกำลังนำกิจกรรม
ห้าม เป็นเกมนับเลขห้ามพูดเลขสิบ แต่ให้พูดว่า
หนึ่งศูนย์ยี่สิบดีกว่าเพราะมันเยอะ
ถ้าถ้าถ้าใครตกเลขสิบอ่ะสิบ เลขสิบเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์อ่ะสิบยี่สิบอย่างเงี้ยให้พูดว่าพุทธโอเคได้ได้ได้นั่งเลย
ไปนั่งเลยค่ะ ไปนั่งเลยค่ะ
ยี่สิบได้ไหมครับ
ยี่สิบก็ห้ามต้องพูด อ่าห้ามห้ามพูดตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์อย่างเช่นพอนับถึงคนที่เก้าแล้วหนูก็ห้ามพูดว่าสิบแต่ให้พูดว่าสิบเอ็ดพุทธ
พุธ
พุทธอ่าพุทธเอาแค่คำว่าพุทธก็พอพุทธดีไหม อ่า
ถ้าใครแพ้
อ้าวใครแพ้ต้องออกจากการเกมการแข่งขันออกไปโอเคนะ
อ่าแล้วเราจะดูว่าใครจะชนะ
อ่าใครจะชนะภาษาต้องเร็วด้วยนะ
อ่าสมาธิสมาธิ
ห้ามตอบห้ามตอบช้าอ่ะพร้อมแล้วเริ่ม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
อ่า
เอาออก
โอ
เอาออกคนแรกเล้ย
พุธพุธต้องพูดว่าพุธ
เอาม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 า พูดแล้วพูดนะ อ่ะเริ่มแล้วคนนี้
หนึ่งสองสาม
พุทธพุทธพุทธ
เฮ้ย ยังไงล่ะ
แย่งน้องลูก
อ่ะออก
เอ้ลูกอกแกง
โดนลูกแกล้งอ่ะ
เอาไปนะอ่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
พุทธ
เออ
ต่อ
พระหัตถ์
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อ่ะเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่ถ้าถึงสิบพุทธแล้วเนี่ยหนูก็ต้องสิบเอ็ดต่อนะ
ต่อคนต่อไปก็สิบเอ็ด
อ๋อ
อ่า
ไงลูกสิบเอ็ด
อ่ะ สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
เอาพูดหนึ่งพูดว่าสิบเอ็ด
หนึ่ง สองสาม ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
โยโย่
พุทธพุทธพระหัตถ์พระหัตถ์เร็ว
เอ้ยพุทธได้ไงล่ะสิบเอ็ด
ออกเลย
เอางงเลยโดน
โดนหลอกโดนหลอก
โดนลูกแกล้งตลอดเลยอ่ะ
สับสนสับสนอ่ะ
แกล้งที่โดดออกมานี่ลูกแกล้ง
อ้าวพร้อม
สาม เจ็ด เก้า
สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เฮ้ย
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
มีสติมีสติ
สติดิเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอ้าเฮ้ยถอนตัวมีถอนตัว
ยัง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 
เริ่มเครียดเริ่มเครียด
เริ่มเครียด
เริ่มเครียดเริ่มเครียด
เอาเอา
ต้องสติ
สติสติอ่ะ
พูดเสียงดังๆด้วยนะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เฮ้
เออ
ย
โอ้ยสมาธิ
เดี๋ยวแน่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 
โอ้ยไม่ใจหรอก
นี่คือเกมคุณนกเล็กฮะ คุณเล็กสอนวิชาเลขเหรอคะ
อ่ะ
เลิกเกมได้ไหม
เครียดเหรอเครียดเออเครียดทำไมอ่ะยังไม่ได้ผู้ชนะเลย
เครียดเครียดเครียด อ่ะเอาอีกอีกรอบหนึ่งอีกเร็ว
อ้าวไม่ได้นี่แปลว่าหนูหนูถอนตัวยอมแพ้เหรอไม่เอาไปนั่งก่อน
เอาสู้สู้เลยลูก
สู้ไหมอ่ะขอหนึ่งคน
เครียด
ยอมแพ้
ยอมแพ้
สอง สาม สี่ ห้า
อ่ะดวลกันแล้ว
เจ็ด แปด เก้า
เออ
สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เฮ้ย
เฮ้ยยังเอาเอาเอาไปไปไป
สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า
เฮ้ยเอาเอาได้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 ถูกถูกคนแล้วคนเล่นคนเล่นงงกรรมการออกแล้วงงเอง เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะโอเคตอนนี้นานแล้วนะคะน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นละเพราะว่ารอบนี้ใกล้มาแล้วต้องไปแต่งตัวอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วมันมืดแล้วเดี๋ยวไปรอดูในคลิปเอาคลิปเดี๋ยวป๊าป๊าจะลงนะคะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายหน่อยเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะพิมพ์บ๊ายบาย
เด็กจิ๋วบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เล่นเลเซอร์ เล่นเลเซอร์